Hello student สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ มาพบกับ Teacher Sunantha นะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Teacher จะนำเข้าสู่การเตรียมตัวสำหรับการเรียนนาฏศิลป์ไทยนะคะ ในวันนี้เดี๋ยว Teacher จะนำวิธีการดัดตัวนะคะ ดัดตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหรือหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้จะมีท่าไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ท่าที่1นะคะ ให้เรียนนั่งพับเพียบ โดยหันเท้าไปทางด้านขวามือของตัวเองค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะนำข้อศอกทางซ้ายมือของตัวเองนะคะ วางไปที่หน้าขาทางฝั่งซ้ายค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนำฝ่ามือด้านขวานะคะ จับที่นิ้วมือซ้ายนะคะ 4 นิ้วนะคะ ตั้งแต่นิ้วชี้นะคะ ถึงนิ้วก้อยนะคะ เว้นนิ้วโป้งไว้1ชิ้นนะคะ และดันเข้าหาแขนตัวเองนะคะ หาข้อมือตัวเองแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนั่งหลังตรงๆนะคะ บางคนจะทำหลังงออย่างนี้นะคะ นั่นคือผิดวิธีนะคะ ให้นักเรียนเชิดหน้ามานะคะ ยืดหน้าอกนะคะ และนับในใจ1ถึง20 ค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่2นะคะ ก็จะเหมือนท่าแรกเลยนะคะ เพียงแค่เราทำฝั่งตรงข้ามค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็ให้นักเรียนนั่งพับเพียบ โดยหันเท้าไปทางซ้ายมือของตัวเองค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนำข้อศอกทางขวามือนะคะ วางไปที่หน้าขาของทางขวามือของเราค่ะ และทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ดัดนิ้วมือของเราอีก4นิ้วนะคะ ให้ลงมาทางด้านแขนของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ นั่งหลังตรงเหมือนเดิมและนับ1ถึง20ในใจค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าที่3ของเรานะคะ ท่าที่3นะคะ จะให้นักเรียนนั้นตั้งเข่าขึ้นนะคะ teacher จะขอเริ่มจากฝั่งขวามือของเราก่อนนะคะ ให้เรียนตั้งเข่าขึ้นนะคะ แบบนี้ ส่วนขาซ้ายนะคะ เรียนอยู่ด้านในนะคะลูก ด้านขาขวาจะอยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนตั้งแขนตัวเองนะคะ ฝั่งเดียวกันกับเข่าที่เราตั้งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนตั้ง4นิ้วเหมือนเดิมนะคะ เราจะดัด4นิ้วนี้นะคะ ตั้งแต่นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยนะคะ โดยที่ทำมืออีกข้างหนึ่งก็คือฝั่งซ้ายมือของเรานั้น จับไปที่นิ้วทั้ง4นะคะ และดัดเข้ามาหาตัวเองนะคะ นับ1ถึง20ค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่ 4 นะคะ teacher จะทำด้านข้างนะคะ ให้นักเรียนได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ก็เหมือนกันกับท่าที่ 3 เลยนะคะ เพียงแค่เราตั้งขาฝั่งตรงข้ามนะคะ เมื่อกี้เราทำฝั่งขวามือแล้วนะคะ teacher ก็จะมาทำทางซ้ายมือบ้างนะคะ ให้นักเรียนตั้งขานะคะ ทางฝั่งซ้ายมือของเราขึ้นมา เอาเท้าขวาของเราไว้ด้านในเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ เอาแขนซ้ายนะคะ วางนะคะ โดยที่ถ้านักเรียนสังเกตดูข้อศอก teacher นะคะ จะเลยเข่าออกมานะคะลูก ไม่อยู่ตรงนี้นะลูก ให้ข้อศอกนั้นเลยออกมาทางด้านเท้านะคะ นั่งหลังตรงเหมือนเดิมนะคะ ถ้านักเรียนทำหลังงอแบบนี้จะไม่ได้นะลูก ต้องนั่งหลังตรงนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนำมือซ้าย ดัดนิ้วนะคะ ทั้ง 4 นิ้วของเรานะคะ เข้ามาที่หน้าแขน แขนตึงเหมือนกันนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย นั่งหลังตรงนะคะ แล้วนับ1ถึง20 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการดัดตัวดัดตนของ teacher นะคะ คาดว่านักเรียนนั้นคงจะได้ฝึกทำกันแล้วบ้างนะคะ ยังไงนะคะ การส่งงานของ teacher ในคลิปที่ 1 นี้นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ดัดตนเองนะคะ ในท่าที่ตัวเองคิดว่าทำได้ดีและสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้นักเรียนเลือกมา 1 ท่านะคะ โดยที่นักเรียนนั้นถ่ายภาพทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะคะ เท่ากับนักเรียนจะต้องส่ง 2 ภาพนะคะ ในการส่งในคลิปที่ 1 นี้นะคะ teacher จะคอยดูนะคะ และขอให้นักเรียนตั้งใจทำด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ สถานการณ์โควิด -19 นะคะ ก็ยังคงเป็นที่น่าเป็นห่วงนะคะ ยังไงนักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ มาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ แล้วก็เมื่อออกจากบ้านก็ให้สวมแมสอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ